ทรัมป์ก็ได้พูดในเชิงข่มขู่นะคะ ขู่แล้วก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงมากขึ้นเพราะเขาขู่ว่าจะยกเลิกโครงการที่พรรคเดโมแครตสนับสนุนและไล่พนักงานรัฐบาลกลางออกเพิ่มด้วยหากรัฐบาลเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์อันนี้เป็นคำขู่ก่อนที่จะมีการลงมติซึ่งแน่นอนว่าพอลงมติเสร็จเรียบร้อยต้องรอดูค่ะว่าทรัมป์จะทำอะไรตามที่ได้ขู่เอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่าโดยทรัมป์บอกว่าเราจะเลิกจ้างคนจำนวนมากและพวกเขาจะเป็นเดโมแครตด้วยนะคะการเลิกจ้างเช่นนี้จะยิ่งซ้ำเติมการสูญเสียบุคลากรคุณภาพของรัฐบาลไปขณะนี้มีพนักงานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะเตรียมออกจากภาครัฐในสัปดาห์นี้หลังจากที่รับข้อเสนอรับเงินออกถือเป็นการเลิกจ้างครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีแล้วก็ยังมีพนักงานอีกหลายหมื่นคนที่ถูกเลิกจ้างไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะในบันทึกถึงพนักงานที่กำลังจะถูกพักงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างนั้นหลายหน่วยงานรวมถึงกระทรวงยุติธรรมและสำนักงานประกันสังคมได้โทษเดโมแครตค่ะว่าเดโมแครตคือต้นเหตุของการชัตดาวน์ที่เกิดขึ้นและถือเป็นการละเมิดธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาอย่างช้านานที่มุ่งคุ้มครองข้าราชการจากแรงกดดันทางการเมืองแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกโดยหน่วยงานรัฐบาลได้ออกแผนการชัตดาวน์อย่างละเอียดนะคะโดยจะมีการปิดสำนักงานด้านวิจัยทางวิทยาศาสตร์บริการประชาชนและก็กิจกรรมอื่นๆที่ถูกมองว่าไม่จำเป็นพร้อมกับส่งพนักงานหลายหมื่นคนกลับบ้านโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ชายแดนและก็ผู้ที่ทำงานที่ถือว่าจำเป็นตามดุลพินิจของรัฐบาลก็จะยังคงทำงานต่อได้แต่จะไม่ได้รับค่าตอบแทนจนกว่าสภาคองเกรสจะแก้ไขข้อขัดแย้งนี้ได้นะคะ ขณะที่สายการบิน นะคะก็รับผลกระทบเหมือนกันค่ะสายการบินก็เตือนว่าการชัตดาวน์อาจจะทำให้เที่ยวบินล่าช้าขณะที่กระทรวงแรงงานระบุว่าจะไม่เผยแพร่รายงานการว่างงานรายเดือนซึ่งถือว่าเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจที่น่าจับตามองนะคะส่วนสำนักงานธุรกิจขนาดเล็กก็ประกาศว่าจะหยุดออกสินเชื่อและสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมจะระงับความพยายามบางส่วนในการทำความสะอาดมลพิษอูเรียกว่ามันกระทบกันไปหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะเอ่ออย่างที่ได้กล่าวไปค่ะว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลได้เคยชัตดาวน์ครั้งล่าสุดนะคะในประมาณปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เป็นเวลา สามสิบห้า วันในช่วงสมัยแรกของประธานาธิบดีทรัมป์เนื่องจากข้อพิพาทเรื่องของนโยบายคนเข้าเมืองสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของอเมริกาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น ในเรื่องนี้ก็กระทบกับผู้คนอเมริกันแบบ มากมายเลยทีเดียวนะคะ